สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สกุทุกคนเนาะมื้อนี้มา เปิดมาอยู่ ในอากาศ ตอนเช้าๆฝนตกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตกฝนตกเริ่มตกอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องตอนนั้นก็หยุดมา เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะแล้วก็ มาตกอีกรอบหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่แหละคือ ข้างหลังข้างหลังเฮือนสาวทองเนาะอันนี้ก็คือ ตอนนี้กับฝนตกลิ้นพ่อแม่พี่น้อง ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่เนาะกับบ่หยุดเลย สิแห้งกับบ่แห้งสิค่อยกับบ่ค่อยเนาะกับสิ แบบลิ้นพอดีแบบว่าเพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่ได้นะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ตกลิ้น อันนี้ก็หลังบ้านสาวทองเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวทองกระตงน้ำฝนไว้ใส่ไว้กินไว้ใส่หั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า มันกะไปซื้อก็ลำบากเนาะฝนก็ตกตอนนี้ สาวทองกระตงอยู่ห้างลิ้นนะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือฝนตก ตอนเช้าเช้านี่ก็ คือบ่ได้ไปใส่เลยพ่อแม่พี่น้องมัน โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้สาวทองก็นอกจากฝนตกแล้วเราก็ มาเห็ดอยู่เห็ดกินเนาะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้สาวทองก็สิตับแมงจิโลพ่อแม่พี่น้อง สาวทองจีกพริกเนาะ จีกพริกมาแล้ว จากข้าวย่างมา นี่ก็ฝนตกพ่อแม่พี่น้อง อากาศก็ ฝนก็ตก เฮากะ เฮ็ดกินอยู่ข้างในเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้มื้อนี้สาวทองก็สิตำบ่หลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเฮา กินผู้เดียวเนาะน้องสาธิตเพิ่นก็บ่กินพ่อแม่พี่น้อง น้องสาธิตเพิ่นก็ เพิ่นสิกินนั่นใส่กรอกเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเพิ่นสิบ่กินเนาะ สาวทองคืออยากกินตำแมงกิโลเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็นอกจากอากาศสิฝนตกเนาะพ่อแม่พี่น้องมันก็สิสั่นในเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า สาวทองบ่มีอันไม้กันสั่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาจับเอาเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวทองก็สิตำ อ่ะ ตอนนี้เออ ให้น้องสาธิตจับให้พ่อแม่พี่น้อง สาวทองก็สิได้ตำแบบ ตำนี้กินรอกิน อาหารเช้าของเฮา วันนี้ก็ฝนตกแม่นบ่ลูก
อืม
ฝนตกเนาะ แม่ก็ย่าง ย่างใส่กรอกให้น้องสาธิตแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องอยู่ในจานเนาะ
อยากเบิ่งคนตำบ่
<laughs> คนตับมื้อนี้ยังบ่ได้ อันนั้นเนาะยังใส่ผงนัวพ่อแม่พี่น้อง ใส่ผงนัวเนาะใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยพ่อแม่พี่น้อง ให้น้องสาธิตจับกล้องให้ จักสิเป็นอะไรเนาะ
เกลือ
เกลืออันนี้
เกลือขาว
ใส่เกลือเนาะต้องใส่เกลือใช่ไหมเนาะ
เบิ่งเนาะเบิ่ง
ตำ ตำนี่บ่มีอย่างไรพ่อแม่พี่น้อง ต้องผักหญ้ากับบ่มีดอกพ่อแม่พี่น้องเนาะ
มีแต่ผักหอมบ่
แม่นผักบัวผักหอมนะใส่ ท้องกะสิหยอดน้ำใส่น้อยนึงน้ำร้อนเนาะ แบบว่า ให้เพิ่นชุ่มๆแน่นะพ่อแม่พี่น้อง มันก็จะได้แบบว่า น่ากินแบบนึงเนาะ ก็มีแบบว่า
เนาะผู้ตำกันเนาะ
โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ ฝนตก
เป็นจะแซ่บบ่พี่โมเมนต์เนาะ
อยู่กับน้องสาธิตสองคนเนาะ
ตักใส่เนาะบัด
ตักใส่ถ้วยได้บัดนี้พ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็สาทองกินผู้เดียว น้องสาธิตกับย่านเพิ่นบอกกินน้ำเนาะตำกิโล
เป็นจะแซ่บบ่นี่
ลูกชิมมึงลูก เป็นได้ลูก แซ่บบ่
แซ่บ
อืมแซ่บ ตอนนี้ก็ตำแล้วที่เรียบร้อย อันนี้ก็จีหนังเนาะเนาะ
โอ้
อันนี้ ก็เป็นน้องสาธิต
แม่น ก็ไปสาท้องอะนะ
อะไร เปิดเบิ่งเนาะ
มันแตกดอกบ่ เมียงอันนั้นน่ะ
ปลาเนาะ ปลา
ไปเบิ่งปลาไป พ่อแม่พี่น้อง
ปลาเค็ม
เกม
ชุกเรียบร้อยแล้ว
ตัว ตัวเดียวบ่นี่
ปลาเค็ม เดียวก็ทำ อืม
แซ่บบ่นี่ แซ่บหลาย เสียงแหบนะ เพิ่นมาทางนี้แล้วนะ
ข้าวเฮา กินเบิ่ง
กินอยู่พี่เนาะบัดนี้
แม่เดี๋ยวสะท้องจะกิน น้องเบิ่ง บ่มีผักเนาะ เหนียวฮ้อนๆพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวกันเด้อ อาจจะ นี่กับฝนตกเนาะไปใส่บ่ได้ กลับตื่นมาก็อยากกินข้าว ซิมเบิ่งปลาเค็มก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง อืม เฮ้ยปลาเค็มเนาะ ปลาเค็มนี่ สาวใบเพิ่นเพิ่นเอาให้พ่อแม่พี่น้อง กับไม่กิโลเนาะ เพิ่นเอาให้ อืม ฮ้อน น้องสาธิตลองกินบ่
กิน
ลองกินบ่
ดอก
ลูก
รอก่อน
อืม
เข่าห้อนเนาะมัน
ตอนนี้เพิ่นกะกินตำแมงจีรอน้องสาธิต เป็นไงลูก
แซ่บเนาะอืมเนาะแซ่บ
แซ่บบ่ อืม ลองมึงดูปลาเค็มมา
ลองปลาเค็มเนาะจังหวะเนาะ
เรา
แซ่บเนาะ
คือ จ้ำกับข้าวเหนียวแซ่บอร่อย อย่างเยี่ยมเลย
นางกินแล้วบ่
อืมแม่นนางงัวกิน ได้กินตัวแม่ปาดนะลูก ของกินเท่ากับนี่ทำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะมันกะ เกี่ยวกับน้องชาวทิศเพิ่นกะเพิ่นมักกินอันนี้เนาะ ลองกินมึงดูลูก
เจ้าน่ะ
ใส่กรอกเนาะ แม่อบไว้เรียบร้อยเนาะน้องถ้าแม่บ่อยู่เพิ่นกะสิอบกินพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า เขามีหม้ออบอันของแม่แคทเนาะเพิ่นซื้อให้เนาะพ่อแม่พี่น้อง สะดวกสบายกับ แบบว่าเฮาบ่ต้องมาจุไผตลอดเนาะพ่อแม่พี่น้องอีกอย่างหนึ่งครัวเฮากะมันบ่สะดวกเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าฝนตกกะ เฮ็ดกะยากเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นได้ลูกแซ่บบ่
แซ่บแซ่บบ่
อืม <laughs> กินเลยลูก ลองชิมมันอยู่ด้วยตำแมงจิโลของแม่นะ นี่ก็กินกับน้องสาธิตสองคนพ่อแม่พี่น้อง สำนี่กะบ่เบิดดอกพ่อแม่พี่น้อง
เยี่ยมเลย
แซ่บบ่ แซ่บหลายพุ่นน่ะ
สบายแล้ว
แม่เฮ็ดหยังต้องแซ่บเนาะ กินสองคนกับน้องสาธิตพ่อแม่พี่น้อง
ท้องมันเป็นแบบอะไร
ฮะ
หาท้องมันกินแบบ
กิน ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็เดี๋ยวสะท้องสิให้พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอากาศยามเช้าๆฝนตกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสาวทองขอตัวกินข้าวก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องก็อังกระเปื้อนอีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตกได้เบิดมือเบิดเว้น ตกแต่เมื่อคืนนี่ก็ยังบ่หยุดอยู่พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้คือสิบ่หยุดง่ายเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ คือสิตกเบิดมื้อละมื้อนี้ หัวหัวสะท้องก็ได้ สะท้องสิเปิด ขอบใบนี่ก่อน น้องสาธิตกัน นี่ละ หลังคาข่อยก็ยังหัวคือเก่า ไอเวียดยังบ่มาเฮ็ดให้เนาะ ยังหัวคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นละเบิดผลพุ่นแหละเพิ่นน่ะ สิมาเฮ็ดให้เพิ่นน่ะฝนตกมาอีกเนาะมื้อนี้ รถลุงบุญก็หากับเขามา หากะไปว่านนี่เนาะ เพิ่นซื้อน้ำแพ็คเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอ้าไม่ใช่นะ เออ น่ะครีมอาบน้ำตกโขลอยู่เนาะ
เอาใส่รถ
ฝนตก ทำไมใช่ประจอยเจ้าคือกลางร่มกลางเล่มข้างใน
มาแต่เฮือนสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
เอามามาให้เจ้า
อ๋อ
อ่าตุ๊
ครีมครีม
ดูข่อยว่าดักโหลอยู่
ครีมอาบน้ำไผ่นะ
ของข่อยจ้ะ
ของเจ้าบ่หรือของน้องชาทิต
จักจังวะ โหลอยู่แฮะ
อืมน้องชาทิตเพิ่นตั้งแต่เพิ่นมีครีมอาบน้ำนะเพิ่นขยันเด้
เลย
ขยันอาบน้ำเจ้าเห็นบ่แต่เก่านั่นบอกจน
อาบเปลือกยังมาอาบสิ
ปากเมือกเออแต่เดี๋ยวนี้นั่นฮอดถึงเวลาเพิ่นอาบน้ำบ่ได้ เพิ่นอาบแต่เพิ่นว่ามันหอมมั้ง <laughs> ติดใจงาน
หนาวเนาะ หนาวชอบต้อง
อันนี้ข่อยว่า
อะไรเลย
ไปน้ำหมูก้อนเดี๋ยวควัดเดี๋ยวมันสิโกนอีก <laughs> เบิ่งเขาเพิ่นกะเลืองว่าแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องว่านี่เพิ่นกะเกี่ยวได้นะ
ของข่อยอะเกี่ยวหลายเติบพอแห้งว่าอยู่เชอะ
บ่ เพื่อนเพื่อน
อันว่าบ่อนนั่นเฮาต้มปลาเด้ บ่อนนั่นน่ะนะบ่อนแม่ข่อยทั้งเทิงนั่น
อ๋อ ยังเป็นเอามันแน่นะ
เกี่ยวเบิดบ่แม่นเอาอยู่อยู่ต้อนบ่ได้จัก
ถ้าเพิ่นบ่
<laughs> อยู่แยงแยงขาดได้จักป่านนี้
ถ้า ถ้าเพิ่นบ่ลงไปฮุบเนาะ
ยังบ่ได้มายังบ่ได้ไปอยู่ข่อยกะ
เบิ่งกว่า นั่นแหละบ่เตียงเพิ่นจังบ่นั่นน่ะเพิ่นจังอัน
เกี่ยวเนาะ
แม่น
คุณทางคุณเนาะ
เพิ่นฮู้ว่าพาเพิ่นเบิ่งข่าวแล้วบัดนี้เพิ่นฮู้ว่าพายุสิเข้ามื้อใดเพิ่นก็เลยยังบ่ให้เกี่ยว
อัน น้องน้องก็เว้าอยู่มื้อวานนี่ว่าฝนฝนสิตกว่ะเอ้าคือพักเกี่ยวซะว่ะ
อืม อืม
มึงแน่โอ๊ยบ่ตกดอกมึงแน่แจ้งจังป้างอยู่ว่ะพ่ออันตอนอันขึ้นมาข่าวพักเที่ยงโลดบ่ได้พักฮอดเที่ยงขนเข่าเข่าน่ะที่เกี่ยวเกี่ยวมื้อซื่นนั่นน่ะ
เมื่อคืนนี่เนาะ ตก แม่น ตกแต่วานนี่ตอนแรกแล้วก็ยาวเลยเนาะ
นั่นก็ คน หาบแล่น
แม่นแฮง
ว่านี่ก็ได้
ภูเขาเพิ่นกาเรืองสุกทั่ววัดเบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งก่อน
เออ
โอ้ สุกเหลืองเต็มทงพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ยังเกี่ยวบ่ได้เนาะ เบิ่งสิถึงไม้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ก็ ยังเกี่ยวบ่ได้เพราะ ฝนตกเนาะเพิ่งสิตกเมื่อวานนี่พ่อแม่พี่น้องหากก็หยุดไปสักพักหนึ่งเนาะหยุดไปประมาณสองอาทิตย์นี่แหละ โอ้ถ้าแบบตกอีกจักสองสามมื้อนี่พอดีเขา เขาอันแบบว่าแตกงอกบ่นะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันมันพอเกี่ยวเลยทั้งลมผมมันพอเกี่ยวเลยเนาะ อันนี้ก็ยังยังบ่พอตัวนี้แต่ตอนนั้นยังพอเกี่ยวเลย ปีนี้เขาเพิ่นงามงาม รถก็เพิ่งสิหาก็สิได้เข้ามาเนาะเพิ่นก็ ตกมาอีกรอบหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง น้ำก็ไหล ฝนก็ตกเบิดมือเบิดเว้นโอ้ยสะท้องเพิ่งสิดีใจว่าทางแห้งแล้วแบบเออแบบ เวลาล้างรถล้างหยังแล้วก็เออแบบว่ามันก็ แบบ คือว่าอันเวลาอัน ถือกันขี้ดินมันก็คือบ่เปื้อนอหย่างที่นะ พอมาตกมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักมือใดสิหยุดอีกวัน อืม เบิ่ง ฝนตกก็ลำบากเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ พวกคนกลางร่มไปหน้าแล้วพ่อแม่พี่น้อง สวนมะฮุงป้าจ้อยก็ โอ้เป็นหลายหมากอยู่เนาะ เมื่อนั้นเมื่อนั้นน้องน้องสาวของสาวทองไปเอามาหมากหนึ่งมาตำกินเนาะเอาหมากใหญ่ เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ตกได้คูมือฝนก็ได้เนาะ ตอนนั้นตกติดกันสามสี่มื้อพ่อแม่พี่น้องทางนี่เละเบิดเนาะ แต่อันนี้บ่ฮู้ว่าสิตกจักมื้อ เบิ่ง เพิ่น เพิ่นไปลักฮอทดอกเพิ่นนะพี่น้อง ฮอทดอกอัน โอเค ข่อยไว้สิตำจิรอ เอาไปตำไปเถอะเจ้า แม่งจิรอเอาไปตำไปแต่เจ้าจังแบงไม่ให้ข่อย หาน <laughs> พักก็มีได้ไม่จิรอขวดอะไรได้ <laughs> ยังบ่เอาพ่อแม่พี่น้องขวดแล้วก็ยังบ่เอาอยู่ <laughs> ว่าสิตำแต่ว่า ฝนตกเสาท้องก็อะ ยังหนึ่งเผาอยู่พ่อแม่พี่น้อง ฝนมันตกบ่หยุดจากเทื่อเนาะ อันนี้ก็ เพื่อนเพื่อนลุงบุญกับเพื่อนสะท้องกันเนี่ยหลังคามันกะ น้ำมันก็ตกแบบว่า ใกล้กันเนาะพ่อแม่พี่น้อง สะท้องเห็ดหัวแม่นเห็ดหัวอย่างไรหัวกันงัวได้พ่อแม่พี่น้อง กันงัวเข้าไปข้างหลังเนาะมันมักเข้าไปหาจกกินแบบว่า อันพวกเกลือพวกยางอย่างนี้นะพ่อแม่พี่น้อง เพราะมันอยากเข้าไปซื้อแหละเข้าไปแบบ เดี๋ยวสะท้องกระสีพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งข้างหลังอีก อึ๊บโอ้ อย่าง มึน อันนี้ก็จนเขียวมันหัวเนาะ ทานนะนี่พ่อแม่พี่น้องทานไว้จุไผ่เนาะ เนี่ยฝนตกแล้ววันนี้แหละแท่งน้ำข่อยนี่มันมันบวมมันมันอ่อนเนาะขี้ดินมองนี้มันก็เลยแบบ อันอย่างเพิ่นห้องนะ มันลุบลงไปขี้ดินค่ะนะพ่อแม่พี่น้องมันลุบลงไปแต่วันนี้แหละ อัน มันก็ เตี้ยลงไปเตี้ยลงไปดูว่า ปิดหัวไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้องปิดมาได้งัว
อ่ะอ่ะ แลกกันแลกกัน
ย่าล่ะ
เอานั่นจะเอาหนังเข้มไปกิน ไปกินซองมือได้
เพิ่น เพิ่นเอาหนังเข้มมาให้พ่อแม่พี่น้อง หนังเข้มกับอิหยังแดงๆนี่หนังงัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่น <laughs> เพิ่นบ่อยากแล้วเพิ่นว่าเพิ่นกินสองมื้อได้เพิ่นเอามาให้ มาให้สะทองเนาะ อันน้องสาธิตนะเพิ่นมักกินอันอหย่าง เพิ่นห้องอีหยังใส่กรอกบ่แต่ว่าบ่แม่นฮอทดอกได้พ่อแม่พี่น้องเป็นไส้กรอกแบบว่าข้างในมันมีวุ้นเส้นพร้อมหยังสินะแบบว่า เวลาเพิ่นหิวข้าวหิวหยังเพิ่นก็สิเอาแบบว่า ใส่เครื่องอบแบบอบเลยหั้นนะแบบว่าเฮาบ่ได้จุไฟจุหยังบางเทื่อบางเทื่อตอนเพิ่นอยากเนาะเพิ่นเพิ่นบ่อยากกาสะท้องอบไว้เพิ่นก็บ่กินหั้นนะพ่อแม่พี่น้องสะท้องก็เลยแบบว่า แล้วแต่เพิ่นอยากแล้วเพิ่นมาเพิ่นก็สิอบกินเพราะว่าอบใส่อัน มันมีหม้ออบที่แม่แคทเพิ่นซื้อให้หั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาน้องสาธิตเพิ่นก็ พอบอกเพิ่นเลยได้ว่าวิธีอบแบบใดแบบใดอย่างซี้นะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็นั่นคือสะท้องบ่อยู่อย่างซี้เพิ่นมาเพิ่นก็อบกินเองพ่อแม่พี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะท้องคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง กะ สะท้องกะทาย ธรรมชาติให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะธรรมชาติอะไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผักกะเพราของสาวทองมันก็กำลังขึ้นเนาะ <laughs> ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สาวทองกะ ฝากพ่อแม่พี่น้องหั่นแหละกะ พ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมคลิปของสาวทองแต่ต้นจนจบก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ทุกทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อคลิปนี้สาวทองกศิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนกราบคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ